สวัสดีครับวันนี้เราจะทำตัวยำหมูแผ่นนะครับเราจะทำเครื่องปรุงแบบง่ายๆนะครับ เราจะใช้ตัวน้ำตาลทรายก่อนนะครับอันนี้หนึ่งช้อนนะครับ พริกป่นนะครับใครชอบความเผ็ดนี่เพิ่มได้ตามต้องการเลยครับผมพริกป่นสองช้อนครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะครับ ผมใช้สี่ช้อนครับ จากนั้นก็ตัวพริกแดงซอยนะครับ อันนี้ตามชอบนะครับ ผมใช้ประมาณสามช้อนครับ แล้วก็ทีเด็ดของเครื่องยำเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวน้ำมันพริกเผานะครับอันนี้เป็นตัวพริกเผาของชัวห้าเสงเลยครับ ผมจะใส่อยู่ที่สองช้อนนะครับเป็นสองช้อนพูนนะครับ นะครับ ผมจะใช้น้ำปลาหนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องยำเลยครับก็จะเป็นตัวหอมใหญ่นะครับ แล้วก็มะเขือเทศครับ จะคลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็ชิมรสอีกครั้งนะครับ พอเครื่องปรุงเข้ากันแล้วนะครับเราก็ทำการชิมรสนะครับ พอเราได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ตัวหนังหมูแผ่นนะครับอันนี้เราอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ อันนี้เราจะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ
จะทำอะไรกินดี จะมีเมนูไหนแปลกๆอีกไหม เย็นนี้จะทำอะไรกินดี ฉันรู้ว่าฉันนั้นคงจะโชคดีที่ได้กินของอร่อยทุกทีขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน เธอทำให้ใจฉันหวั่นไหว เย็นนี้จะทำอะไรกินดี พรุ่งนี้จะทำ